ความรักกับความหลง เธอจะเลือกแฟนแบบไหนให้ตัวเองก็ตาม รู้ไว้เถอะว่าเธอไม่ได้เลือกแค่คน แต่เธอกำลังเลือกใจของตัวเองด้วย เขาเป็นแบบไหน ใจเธอก็จะค่อยๆเป็นแบบนั้น ถ้าเขาเอาแต่สนุก ใจเธอก็อยากจะเอาแต่สนุกด้วย ถ้าเขาฉาบฉวย ใจเธอก็ฉาบฉวยตาม ข้อความจาก กรรมพยากรณ์ เลือกเกิดใหม่ ตอนที่ 28 โลกกลม เลือกคบกับผู้ชายคนไหน ก็คือการยอมให้กรรมของผู้ชายคนนั้นเข้ามาเกื้อกูลหรือรบกวนวิถีชีวิตของเรา เขาจะมีส่วนทำให้กรรมทางความคิด คำพูด และการกระทำต่างๆของเราเปลี่ยนแปลงไป ไม่มากก็น้อย ข้อความจาก กรรมพยากรณ์ เลือกเกิดใหม่ ตอนที่ 7 ข้ามรุ่น พี่ไม่พูดเรื่องบุญเรื่องบาป เรื่องผิดเรื่องถูก เรื่องเหมาะ เรื่องควร อะไรกับเค้กดีกว่า แต่อยากชี้ให้เห็นว่า ถ้าเธอหน้ามืดกับเสน่ห์ของผู้ชาย โดยไม่คำนึงถึงความรู้สึกภายใน ว่าใช่หรือไม่ใช่ ต่อไปเธอจะไม่เหลือเครื่องช่วยตัดสินใจไหนๆเลย ถ้าชอบก็คือใช่หมด เอาหมด ข้อความจาก กรรมพยากรณ์ เลือกเกิดใหม่ ตอนที่ 7 ข้ามรุ่น คนเราเนี่ยนะ ที่จะใช่หรือไม่ใช่ เหมาะหรือไม่เหมาะ ใจตัวเองบอกอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากผิดฝา ผิดตัวชัดๆอย่างนี้นะ เราจะตามใจฝ่ายผิดของตัวเองทำไม เดี๋ยวก็ต้องมีผลกระทบข้างเคียงเกิดขึ้น ข้อความจากกรรมพยากรณ์ เลือกเกิดใหม่ ตอนที่ 7 ข้ามรุ่น ตกลงที่เราโหยหาความรักมาทั้งชีวิต แทบอยากตายเมื่อไม่เจอความรัก หรืออยากตายเมื่อผิดหวังในรัก แท้จริงแล้วเป็นแค่อารมณ์หลอกตัวเองเท่านั้นหรือ เราไม่เคยพร้อมจะตายเพื่อบูชารักเลย เราจะเป็นจะตายเมื่อไม่ได้อย่างใจมากกว่า นี่แหละ คนเรามีแต่รักตัวเอง เรียกร้องเอาอะไรเข้าตัวเองทั้งนั้น ข้อความจาก กรรมพยากรณ์ ชนะกรรม ตอนที่ 32 ฆ่าตัว ความดื้อเพราะมีราคะกล้านั้น น่ากลัวยิ่งกว่าดื้อเพราะมีทิฐิแรง มนต์สะกดจากสำนักไสยศาสตร์ใดก็ไม่ทรงอำนาจมืด ยิ่งใหญ่เท่ามนต์สะกดจากราคะอันเป็นของภายใน ข้อความจากกรรมพยากรณ์เลือกเกิดใหม่ ตอนที่ 7 ข้ามรุ่น บางคนจริงจัง รอรักแท้จนแก่ ก็ไม่เจอสิ่งที่ราคะหลอกให้หลงรอ บางคนเจอใครก็นึกว่าใช่ ก็ตาลีตาเหลือกจัดงานแต่งงานอย่างรีบด่วน เพื่อพบในภายหลังว่าคู่แต่งกลายเป็นคู่เวร บาปกรรมที่เคยทำร่วมกันไว้แต่ชาติปางก่อน เหนี่ยวนำให้มาร่วมชายคา เพื่อจองเวรกันต่อตัวต่างหาก กรรมพยากรณ์ ชนะกรรม ตอนที่ 24 คำสาป เธอเดาใจตัวเองในอนาคตถูกแน่หรือ เชือกที่มัดเรารอบแรกหลวมๆก็เหมือนดิ้นง่าย แต่ถ้าชะล่าใจยืนเฉย ปล่อยให้เขารวบรัดวันละทบ เดี๋ยวพอถึงรอบที่ 10มันจะต่างไปมาก ที่โลกนี้เต็มไปด้วยการจับคู่ที่ไม่เหมาะสม ก็เพราะมีการยอมให้กับก้าวแรก พอรู้สึกตัวอีกทีนะเค้ก เธออาจพบตัวเองเดินมาอยู่จุดที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเสียแล้ว ข้อความจากกรรมพยากรณ์เลือกเกิดใหม่ ตอนที่ 20 คู่รักคู่สุดท้าย